โอ้ย เมื่อกี้พลาดครับ เมื่อกี้พลาดนะครับเนาะ เรามาบันทึกต่อไปครับ โอ้ แม่สาวน้อย โอ้ นี่ครับเนาะ ปลาช่อนนาครับนี่ละ โอ้ย เราเหลียวเบิ่งฟ้าหรือว่าไม่ครับ เหลียวเบิ่งไฮ่นา เห็นแต่ปลาค่อถืกเบ็ดครับนี่ โอ้ ปลาช่อนนานี่เขาเรียกว่าการจัดฉากครับเนาะ นี่ละ โอ้ แม่สาวน้อยครับนี่ นี่ละผมนี่ไม่ใช่แบร์กิวนะครับ แต่ผมเป็นแบร์แกวครับ พี่น้องทางพ่อของ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ญาติห่างๆ ของแบร์กริลครับผมเนาะ นั่นแหละครับเนาะ ขออนุญาตปลดเลยนะครับ ปลดปลาครับนี่ละ โอ้ย นี่ครับเนาะ เจ้าของนาอยู่บ่ล่ะ เจ้าของนาอยู่บ่ล่ะ นี่ครับเนาะ นี่ครับ หนึ่งเมล็ดครับ เราจะได้แล้วครับ หนึ่งเมล็ดนะ เรียกปลาช่อนนะครับ โอ้ย ซ้ำหำนี่ครับ เริ่มต้นคุยมันเนี่ย โอเคนะครับ เราจะปลดนะครับ แบบนี้ มันไม่มันเหมือนทีแรกนะครับเนาะ มันเขาเรียกมันไม่ต่อเนื่องครับ แต่เอาเหอะ เอาเหอะ มันนี่ก็ให้ถ่ายนะครับเนาะ โอเคผม ค่าแสงและโฟกัสถูกล็อก มันหยังเนาะบาดที่นี่ ยังกะยากครับ เราขอปลดปลาครับผม ไม่เห็นหน้าผมไม่ว่ากันนะครับเนาะ ตอนนี้เนาะ เพราะมันเป็นความลับของทางราชการครับผม <laughs> ผมไม่ใช่สายสืบ แต่ผมเป็นสายสูบครับผม <laughs> สูบรถ สูบล้อ สูบลมนะครับเนาะ อย่าคิดไปสูบอย่างอื่นครับผม มันไม่ดี มันไม่ดี นี่ครับเนาะ <coughs> โอเค เราจะเก็บนะครับเนาะ โอ้ เรารู้สึก โอ้ เมื่อคืนผมมา ผมบ่ได้ปลาค่อน้อยตัวซ้ำนิ้วก้อยครับ สามตัวแบบ โอ้ย 2 ทุ่มแล้ว 3 ทุ่มแล้วก็ได้ 4 ทุ่มแล้วก็ฮอดเที่ยงคืนแล้วก็แล้วครับ ได้ซ้ำนั่นละ โอ้ย เขาเรียกว่าไม่หมานครับผม แต่ตอนเช้ามาแล้ว เราจะเริ่ม เราจะได้แล้วครับ พอได้แก่ครับนี่ พอได้ลอก พอได้แบะตากแห้งครับ เป็นปลาช่อนแดดเดียวครับผมเนาะ ปลาช่อนแดดเดียว โอ้ แดดเดียวครับผม โอ้ยเนาะ หามื้อนี้เอาไปทั่วทิศทั่วแดน โอเค เราจะเดินต่อไปนะครับเนาะ เราจะไปเยี่ยมไปยามหลังต่อไป ว่ามันจะได้ เราจะโดนหรือเปล่านะครับเนาะ ถ้ามันไม่ได้ไม่โดนแล้วก็ตามนั้นครับผม โอเคครับเนาะ เดินครับผม โอ้ย นะครับผม มาจังซี่ก็ย้านแต่ลื่นครับ ถ้าผมลื่นนี่อย่าคิดไปอะไรมากมาย เขาเรียกว่าหล่อลื่นครับผม <laughs> โอ้ย นี่ครับเนาะ ย่างครับผม ลัดลอดอุ่มไม้อุ่มไหลไปครับเนี่ย โอ้ย น่าจะมันลำบากลำบนเนาะ ขี่ผมแต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่เนาะ หาแต่เวียกแต่งาน มื้อนี้หลังจากยามเบ็ดเสร็จก็ไปแบกหญ้าครับ แบกหญ้าเสร็จก็รับไปตัดฟืนครับผม โอ้ย นี่เขาเรียกคนตัดฟืนครับผม ผมไม่เอา ผมเอาทุกอย่างนะครับ ไม่เอาอย่างเดียวคือไม่เอาถ่านครับผม ไป เปิดครับผม ระวังสะดุดนะครับนะ เอารับเงินเข้ามาแล้วครับ 400 บาทครับ ตัดฟืน ตัดฟืนรับจ้างครับนี่ โอ้ รายได้เสริมผมครับเนาะ สี่ล้อครับ 400 บาท ล้อละ 100 ครับ รับตังค์มาเรียบร้อยแล้ว โอ้ หลังนี้ก็เกี่ยวครับ โอ้ หลังนี้ผมคือบ่ได้ยามเมื่อคืนมา แต่มันรู้สึกจะเกี่ยวครับ มันจะโดน โอ้ ผมมัน โอ้ มันแต่ว่ามันวิ่นนะครับเนี่ย เรามาดูครับ มาดู มันเกี่ยวอยู่นะ มันจะวิ่นหรือเปล่านะ เดี๋ยวขออนุญาตปลดครับผม นี่ครับเนาะ ถ้ามันถูกแล้วจะเป็นเอี่ยนครับ เอี่ยน แต่มันไม่ถูกแล้ว ผมว่ามันน่าจะวิ่นแล้วนะครับ <laughs> ถูกหรือเปล่านะ โอ้ย ไม่ถืกครับผม โอ้ เสียใจตัว โอ้ย เสียใจอย่างแรงครับ มันหวิ่นครับผม เขาเรียกว่าปลาหวิ่นนะครับเนาะ โอ้ย นี่ไม่ถูกเลยครับเนาะ โอ้ มันจะขาดหรือเปล่า โอ้ ไม่ขาดครับ ไม่ขาด ไม่ขาด ปกติมันจะขาดนะครับ ถ้าเป็นเอี่ยนนะครับเนาะ แต่นี่ไม่ใช่เอี่ยนครับผม มันเป็นอะไรไม่รู้แหละ เนี่ย นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าๆ คนตื่นเช้าเขาจะเข้าใจกันดีครับผม นี่ละ รับรองที่กรุงเทพฯไม่เห็นแน่นอนครับ ไม่ได้ลิ้มรสรสชาติแบบนี้นะ บรรยากาศแบบนี้แน่นอนครับผม มีแต่ผมนี่ละเลยติดกลิ่นอายของ เขาเรียกว่าธรรมชาติครับผมนี่ละ <coughs> โอเค เราจะเก็บกู้ครับผม ต่อไปนะครับเนาะ เราจะไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เสร็จแล้วจะไปแบกหญ้า <laughs> โอ้ย นาตระมือตระเวน มีแต่เวียกแต่งานครับผมเนาะ <coughs> โอเค เดินต่อไปครับผม เออ นั่นนะ ระวังลื่นครับ ไม่ควร ไม่แนะนำให้มาใส่กับบริเวณสระน้ำด้านหน้านี้ น้ำมันไหลครับผม ห้ามมือลงไปตกไปดิ บ่มีผู้ซอยตายอย่างเดียว เขาเรียกว่าตายอย่างเขียดครับผม <coughs> นี่หลังนึง โอ้ หลังนี้ ฮะ ดักแดก ดอกแดก ดอกแดก น่าจะเป็นปลาเข็งน้อยครับผม ถ้าผมไม่จำ ถ้าดูไม่ผิดจะเป็นปลาเข็งน้อยนะ หรือปลามันบ้อน นั่น จริงๆ ด้วย จริงๆ ด้วย โอ้ย มันยังปลาเข็งน้อยตะดากนี่ <laughs> มันเป็นขี้กระเดียนครับผม <laughs> โอ้ย หางเลยเนาะ <laughs> ไม่ถูกครับ โอ้ย ขอโทษขออภัยนะผมที่รำผิดครับผม นึกว่าปลาเข็งน้อยติดเบ็ดครับผม แต่มันเป็นขี้กระเดียน มันไม่หลอนครับผม บ่หลอน บ่หลอน <coughs> เนี่ย ขออนุญาตเก็บกู้เลยนะครับเนาะ เบ็ดผมมัน โอ้ ผมซื้อมากล่องหนึ่งได้ ซื้อมาอีกเลยได้กล่องหนึ่ง แต่ว่าผมมีเวลาเฮ็ดครับผม มันยากเวียกครับผม ก็เลยเหลือเบ็ดอยู่ประมาณ 20 กว่าหลังครับเนาะ แต่ปกติแต่ก่อนจะเป็น 100 นะครับ มันเหลือแค่นี้ครับผม โอ้ โอ้ จะมันลำบากลำบนมึงเนี่ย ลอดใต้งาไม้งาไหล ลอดใต้งาขามงามขาอยู่เนาะ เนี่ย เนาะ นี่ก็เขาเรียกว่ากกไม้ใหญ่งำนาครับ และกกขาใหญ่สิงำหยังครับผม นอกจากหี โอ้โห โอเคนะครับเนาะ เดินต่อไปครับผม นี่ครับเนาะ ลัดเลาะไปเรื่อยๆ ครับเนาะ โอ้ นี่ครับ ป่าเขา ป่าเขาเขาเจ้าครับ ป่าเขาเขาเจ้า นากับนาเขาเจ้า ลักใส่เบ็ดนาเขาเจ้าอีกต่างหาก <coughs> นี่ครับ เดินต่อไปครับผม โอ้ บรรยากาศยามมื้อเช้าเถอะมื้อนี้ เดี๋ยวผมปรับแสงก่อนนะครับเนาะ มันเป็นยังไงไม่รู้นี่ เออ นะครับ ปกติเข้าสู่โหมดปกติแล้วครับนี่แหละ โอ้ เป็นไงกับแก้ววะ พอเป็นโซเชียลนี่บอกผมครับเนาะ เป็นทุกอย่างไม่เป็นอย่างเดียวคือไม่เป็นสับปะรดครับผม <laughs> ต่อไปครับผม น่าจะอยู่บริเวณนี้นะครับผมจะบิน โอ้ อันนี้ก็ไม่ถืกแล้วครับ โอ้ยเนาะ ขออนุญาตเก็บกู้นะครับเนาะ <coughs> ไม่ถืกจริงๆ ด้วยครับ โอ้ยเนาะ นี่แหละครับ นำจะถูกไม่ถูกไม่เป็นไร ขอให้ได้มาครับผม นี่ผมเป็นจังซี่แหละครับเนาะ ไม่ถูกใจใคร อ๋อ มันถูกใจผมก็พอครับผม ดูเป็นไดล่ะ คำบอกคำจาผม <laughs> อย่าให้พูดกัน ไม่เอาไม่พูดครับผม นี่ ขออนุญาตเก็บเลยนะครับเนาะ เราจะใส่บริเวณหลังอนามัยบ้านเป็ดน้อยครับ นี่อนามัยครับคุณ พูดแล้วคุณหมอครับ คุณหมอหลังบ้านคุณหมอครับ บ้านพักคุณหมอ ต่อไปครับ เราจะยามต่อไป รู้สึกว่าสุดใส่ไปตรงนี้ โอ้ย นี่ก็ไม่โดนแล้วครับเนาะ ไม่ถืกอีกแล้ว ไม่ถืกอีกแล้ว จริงๆ ด้วยครับ ไม่ถืกอีกแล้ว โอ้ มึงเนี่ย ไม่หมานแล้วนี่ ไม่รู้สึกจะไม่หมานทั้งวันแล้วครับ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วไม่หมาน รุ่นช่วงนี้รู้สึกจะซวยทุกอย่างครับ โอ้ย นี่แหละเขาเรียกว่าหัวซวย มีแต่ซวยกับสุดครับผม นี่ละ ป่ะ ย่างครับผม <coughs> เดินครับผม น่าจะอยู่บริเวณนี้นะ บู๊มอย่างนี้ โอ้โห บ่แม่นครับ บอกนก โอ้ มันถืกเบ็ดผม บ่แม่น อันนี้เขาเรียกว่านกครับ นกมันมากวนบ่วะ โอ้ ผมว่าแต่มันปลาถืกเบ็ดผม มันบ่แม่นครับ อันนี้ นก คำว่านกกับหนูครับนี่ อันหนึ่ง โอ้ ผมนึกว่าเป็นปลาถืกเบ็ด เย็ดเปียดครับผม ไม่โดน ไม่ใช่ ไม่ใช่ เฮ้ยล่ะ วันนี้ผมนึกว่าเป็นปลาถืกเบ็ด ผมก็เขามุนอันยาครับ ที่ใดได้เป็นหนูครับ เย็ดเปียดครับผม ไม่ใช่ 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 เอาวะ ห้อยเบ็ดผมบ่ได้หัน ห้อยบ่แม่นเด้นี่ บ่ได้เขามุนอันยามันหยังนี่ มันหนูคือมันนกคือมันปลาถืกเบ็ดนี่ ผมว่าผมใส่อยู่นี่แหละครับ หลังนี่มันคือบ่เห็นหั่น โอ้ ก็สิเป็นปลาก็เป็นโพดโพดโพดพ่อโพดแม่ปลาเด้อครับ มึงปลานี่ มันรู้สึกว่าจะขุ่นๆ อยู่นะ คือจังแม่นเด้อครับเนี่ย แม่นบ่วะ ผมว่าผมเสียบนี่หลังนึงเด้ มันน้ำมูลเบิดไปครับ มันจะแมงมุนยังบ่ เอ้า ผมว่าผมเสียบนี่หลังนึงนะครับ เจ้าพี่นะ ขออนุญาตถอดรองเท้าเดินลงแป๊บนึงนะครับนะ ขอไปดูก่อน เผื่อมันจะเป็นเบ็ดผม โอ้ไม่ โอ้โห ไม่ใช่แล้วแหละ ไม่ใช่แล้วแหละ <laughs> นู่นครับ นู่น นู่น เฮ้ย อันนี้รอให้ผมดีใจครับผม นี่แหละเขาเรียกว่าตั๋วให้ฮักครับผม ตั๋วให้ว่าได้ครับเนี่ย มันบ่แม่นใจ โอ้ นี่ครับหลังนี้ตัวนี้ก่อน เอาเก็บกู้ รู้สึกผมจะกูจุหันละมาตรงนี้หลังนึงอยู่หม่องนี้ดิ เจ้าฟินเนาะ มันคือหมุนอาญามันนะ แต่ไม่เป็นไรครับ เราเก็บกู้หลังนี้ก่อนก็ได้ โอ้ ผมว่าถ้าเป็นปลาไม่ถืกอีกแล้วครับผม เก็บครับผม นี่ครับผม โอ้ยเนาะ ขีดทูดไม่มงคลเลยครับวันนี้เนาะ มึงเนี่ยผมก็ว่าจะเป็นปลาถืกเบ็ด มันมุดอาญา มึงนี่ครับ ปลากับแม่โคตรพ่อโคตรแม่ปลาได้ครับนี่เนาะ มึงเนี่ยมุดอาญาเลยไหม นี่ครับ มันจะอยู่ตรงนี้เนาะ นี่ถึงเป็นเบ็ดผมครับนี่ โอ้ย มันก็แล้วโลดแล้ว บุญเมียงแนวนี้ โอ้ย หามึงเอ้ยเนาะ ไม่มาแล้วครับ ไม่มาแล้ว มึงเนี่ย มึงนี้มั้ง คือวันนี้ได้แค่นี้ โอ้ <laughs> แต่ที่ตอนซาดนะครับเนาะ โอเค เราจะเก็บกู้ครับผม แต่ว่าผมเห็นเมื่อคืน ผมบางทีผมใส่ดิ ผมเดี๋ยวเห็นแม่ปลาลูกคอกหมู่หนึ่งครับ หยบหยาบในปลา รู้สึกแม่มันจะตัวเท่านิ้วโป้งตีนผมนี่ครับเนาะ ประมาณนี้แหละ มันก็เลยใส่ไว้ครับ แต่มันไม่กินเหมือนเคยครับผม ปกติผมใส่หม่องอื่นนี่เขาเห็นแม่ปลาลูกคอกนี่ปุ๊บ ผมหย่อนเบ็ดลงไป รับรองได้ผลชัวร์ครับผม แต่ตัวนี้มันหน้ามึนครับ ไม่ถืกครับผม โอเค ต่อไปครับผม หลังต่อไปนั้นจะอยู่บริเวณนี้นะครับผม ถ้าผมจำบ่ผิดนะครับเนาะ ใช่ปะ โอ้ หลังนี้ก็ไม่ถูกเหมือนกัน โอ้ เนาะ มันรู้สึกว่าผมจะไม่หมานแล้วแหละครับวันนี้เนาะ ไม่หมานแล้วแหละ นี่ครับ หลังนี้ก็ <coughs> ไม่หมานครับ ไม่หล่อนด้วยครับเนี่ย โอ้ บ่คือแล้วล่ะครับ บ่คือแล้วล่ะ <coughs> เทคนิคของผมง่ายๆนะครับ เวลาผมได้ปลาข่อตัวใหญ่ๆ ผมจะใส่บริเวณมุมนาครับ มุมประมาณมุมนี้ครับ หัวมุม ไม่ยังไงก็ไม่พลาด ตัวใหญ่ๆ จะถูกอยู่บริเวณมุมนะครับ จำไว้เลยนะครับเนาะ <coughs> มันเป็นเทคนิคของผมครับ ผมจะได้ประจำ ตัวใหญ่ๆ จะอยู่บริเวณมุมเนาะ ผู้ใดได้แบบใดก็บ่ว่ากันนะครับเนาะ แต่มันเป็นเทคนิคของผมง่ายๆครับนี่ บริเวณมุมเนี่ย ผมจะเลือกใส่บริเวณมุม มันจะได้ปลาตัวใหญ่ครับผม ปลาช่อนตัวใหญ่ครับ ประมาณมีแต่ปลาช่อนครับ ประมาณนี้แหละ <coughs> หลังต่อไปครับผม มันคือบ่ถืกว่า รู้สึกเหลืออยู่ประมาณสามหลังเนาะครับ มันก็จะหมดละ จะยังไงก็ได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้ครับผม นี่หลังหนึ่งครับผม โอ้ นี่ก็ไม่โดนอีกแล้วครับผม โอ้ มื้อนี้บ่หมานครับ จะได้ก็บ่หมานครับมื้อนี้เนาะ ที่แน่ๆ หมานคือไปทำงานครับผม หมานแท้ครับผม ได้เงินชัวร์ครับ 100% ครับผม <laughs> โอ้ยเนาะ เรื่องพวกนี้เอาแน่เอานอนไม่ได้ครับ การใส่บงใส่เบ็ดนี่ครับเนาะ หาอยากหากินเอาแน่เอานอนไม่ได้ครับผม <coughs> หลังนี้ล่ะเป็นไงวะ โอ้ หลังนี้ก็ไม่โดนครับผม โอ้เนาะ ไม่ได้แก้แน่เลยครับวันนี้เนาะ <laughs> ไม่ได้คิดถึงแทบแย่แนวแก้ ไม่ได้แก้แน่นอนครับ มันไม่โดนปลาเลยวันนี้ โอ้ บักเนี่ย <laughs> โอ้ยเนาะ เบิดมื้อเบิดเว็นครับ บ่หมานครับมื้อนี้ โอ้ย เก็บครับผม เก็บ รู้สึกว่าจะเหลือหลังเดียวหลังสุดท้ายครับผม ใส่บริเวณสระในนู่นครับผม หรือจะเหลือหลังเดียว หลังนั้นก็ไม่น่าจะถูกนะครับ น้ำมันตื้นครับ หรือผมกู้ไปแล้วครับ บ่จัก แต่เราไปดูกัน ไปดู ไปดู โอเคผม นี่ครับเบ็ดผมจะเหลืออยู่ประมาณแค่นี้ครับเบ็ด <laughs> โอ้ย ไม่ใช่ว่าเบ็ดน้อยนะ มันไม่ค่อยมีเวลาทำครับผม เนี่ยละ มันยาก เวียกยาก การยาก งานเนิบๆ เข้ามาครับเนาะ โอเค เราจะเดินครับ ผมจำไม่ผิดจะเหลือหลังหนึ่งอยู่บริเวณนู้นครับผมนะ ถ้ายังไงก็ลุ้นครับ ลุ้น ลุ้นหลังสุดท้ายครับ เผื่อมันจะชิดทูดป่องขนครับผม <coughs> โอ้ น้ำมันก็ปลาก็มีนะครับ แต่มัน ผมใส่บ่ถืก บ่ถืกซื้อเองซื้อมาครับเนาะ บ่หมานก็เรียกว่าไม่หมานครับผม ถ้าหมานมันต้องถูกเยอะกว่านี้ครับผม ปกติผมจะได้วันละ 2 โล อย่างน้อยๆ วันละโลครับผมเนาะ ยังขี้ลายผมได้โลนึงครับ ยังบ่ได้เด้อ รายได้ผมเข้าแล้วครับ 100 บาทต่อวันครับ <laughs> ถ้าพอยามเบ็ดนะครับเนาะ <coughs> ไม่นับจากการเกี่ยวหญ้าครับ ตอนเช้า 150 ตอนเย็นอีก 150 เป็น 300 ตกวันหนึ่งละ 400 บาทครับ <laughs> ทุกวันครับผม <laughs> แต่วันนี้คงไม่ได้แล้วแหละ <laughs> โอเคครับ เดินครับ ต่อไปครับผม <coughs> น่าจะไม่โดดนะ ถ้าผมจำว่าผิดจะอยู่ประมาณแถวนี้ครับ อีกหลังหนึ่งเนาะครับเนาะ <coughs> โอ้ นี่ครับหลังหนึ่ง โอ้ นี่ก็ไม่โดนผม ถ้าเป็นฤทธิ์ โอ้ ช่วงนี้บ่ได้ค่อยได้ไปหาหนูครับ ถ้าไปหาหนู ไปหาดักหนูดักกระแตผมจะได้นะครับ อย่างน้อยๆ นะครับ ผมขายราคากันเองบ้านเรานี่ สามตัว 100 ก็ถือว่าโอเคครับ น่าจะโอเคเนาะ แต่ปกติผมจะขายอยู่ในเพจ อยู่ในเฟซบุ๊กผมโลละ 300 บาทครับผม ดักหนู ดักพวกหนู ดักกระแตพวกนี้ครับนะ แต่เป็นกระแตนี่ไม่เอาเป็นพันธุ์ ไม่ใช่พันธุ์สงวนนะครับ เป็นพันธุ์บ้านเราครับ กินได้ครับ กินได้ กินได้ จะอยู่กิโลละ 300 ครับ ถ้าว่างๆ ผมไปดักนี่ก็ขายครูเทพ ผมจะซอยซื้อผม ครูเทพบ้านหนองยางนี่ครับผมเนาะ ผมจะขายเราสามตัว 100 นี่ นี่คู่ไม้นี่ครับ นี่คู่ไม้นี่ก็ซื้อผมครับ ขายให้เราเหมือนกันครับ ตัว 40 สองตัว 80 แล้วแต่ครับ แล้วแต่ขนาดครับผม ก็จะพอได้แก้อยู่ครับ พอได้แก้อยู่ รู้สึกจะเหลือหลังหนึ่งครับ ผมจำไม่ผิดนะครับ หลังเดียวครับ หลังเดียว เดินครับ เดิน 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 อันนี้หน้าพอดีครับ มีสาวประกาศเสียงเพิ่นยามเพิ่นด่าครับผม <laughs> โอเคเนี่ย เดินต่อไป ถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นหลังหนึ่งสุดท้ายหลังอยู่หั่นครับ คันบ่แม่นก็ถือว่าจบเกมครับ เกมโอเวอร์ เฮ้ย มึงเนี่ยครับ มึงนี่ มึงเนี่ย มึงเนี่ย มาดูครับ มาดู มันมุ่นเบิดแล้วจะปะ โอ้ ผมย่านวินนี่ครับ ว่าถือรถนี่ แต่มาดู มาดูสภาพครับ ดูสภาพ น้องนิดอุดร น้องพรขอนแก่น เป็นไงครับ โอ้ ถึงนะแม่ ถึงนะแม่ ยังบ่ปู มันน่าจะวินแล้วครับ เป็นเอี่ยนนะครับเนาะ ช่างเทพอุดร ไอ้เกสรขอนแก่น อุบลอ้ายแมน บ้านแคนผู้บ่าวสุชิน โอ้ มึงเนี่ย ขาดครับ โอ้ ขาดอีหลีครับเนี่ย โอ้ เมืองเลยอ้ายเบิ้ล อำนาจเจริญอ้ายวิน ร้อยเอ็ดชื่ออ้ายออมสิน เป็นไงครับแก้ววะ อ้ายพาคินอยู่มุกดาหาร โอ้ บ่ถืกใจครับเนี่ย โอ้ น่าจะหมดแล้วแหละ โอเค โอ้ เสียดายครับ เสียใจอย่างแรงกัน เบ็ดแฮงน้อยมันนี่ครับ มันขาดแล้วทีนะ โอ้ ขาดตัวขาดใจครับผม ตัดบัวยังเหลือใย และทำไมตัดเธอมันจะไม่เหลืออะไรสักอย่างครับผม <laughs> โอ้ย บอกไปสวยผมก็ได้เนาะ โอเคครับ น่าจะเป็นหลังสุดท้ายนะครับ ผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวขอพยายามมาเจอหน่อยครับ ถ้ามันมีหลังหนึ่งครับ จำว่าผิดว่าจะมีหลังหนึ่งอยู่หั่นแหละ ถ้ามันผิดก็ผิดไปเลยครับผม น่าจะตรงไหนวะ โอ้ เบิดแล้วครับ เบิดแล้ว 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 โอ้ เมื่อคืนผมย่างมา แสดงว่าผมตาฟางกับน้ำไม่มี มื้อนี้น้ำเต็มอยู่ใส่ได้พอดี น้ำกำลังเหมาะครับ แสดงว่าผมตาฟางครับ เมื่อคืนผมบ่เหลียวบ่เห็นน้ำ นี่แหละครับเนาะ เขาเรียกว่าสายตาฝ้าฟางนี่เกิดมาแถวแล้ว แล้ว สมุนยาเดียว นี่แหละครับเนาะ อาการแก่แล้วมันจะเป็นอย่างนี้ครับผม แต่เขาบอกครับผม เห็นจังซี่ เฒ่าแต่แข้ว แอวยังดีครับผม <laughs> โอ้ นี่ครับสรุปยอดครับ โอ้ย ขี้ตัวไม่ป่งคนแล้วครับ นี่ไม่ได้แก้ของเขานี่เนาะ รายได้ผมเลยลดไป 100 บาทแล้วครับเนาะ โอ้ย ไม่คือ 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 มันครับ ไปเอากินกับหญ้าคากับยุงดีกว่าครับเนาะ มันจะสิได้เงินชัวร์ 100% ครับผมนะ นี่ครับ โอ้ย นะ พอได้ปิ้ง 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 มาดีกว่าไม่มาครับ มานิดมาน้อยเก็บ 100 200 ก็ดีครับผม เนี่ยไม่ใช่เก็บดิ หาได้วันละ 100 200 ก็ยังดีครับเนาะ ดีกว่าไม่มาหาเอาซะเลยครับผม นี่ละ ป้ายางครับผม โอ้ นี่ครับบรรยากาศตอนเช้านี่ครับเนาะ ผมจะขอจบการรายงานการเยี่ยมเบ็ดตอนเช้านะครับเนาะ นี่ครับเนาะ สรุปยอดคือวันนี้ตอนเช้าผมได้จักตัววะ ปลาค่อน้อยตัวส่ำข้อยนี่ครับเนี่ย โอ้ย สามตัวครับ แค่นี้ครับ แค่นี้แหละ แค่นี้ ผมเอาแค่นี้ ผมเอาแค่นี้ ผมเอาเยอะ ผมไม่เอาเยอะครับ <laughs> หามึงเอ้ย โอเคเนาะ เราจะสรุปยอดครับได้นี่แหละ ปลาค่อน้อยสามตัวครับ เบ็ดขาดหนึ่งหลังครับ น่าจะเป็นเอี่ยนครับ เอี่ยนใหญ่ โอเคนะครับเนาะ สวัสดีผีจับหำครับผม